พวกเราจะได้มาร่วมกันน้อมแผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาส วันมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของพวกเรา ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ73พรรษาในวันที่28กรกฎาคมปีพุทธศักราช2568กุศลและบารมีนี้จะได้เป็นสิริมงคลแก่พวกเราทุกๆคนไปพร้อมๆกันพวกเราจะได้ร่วมน้อมแผ่เมตตาให้กับทหารหาญของพระราชาที่ปกป้องประเทศสยามให้พวกเราได้มีความสุขอยู่จนทุกวันนี้ ทั้งในอดีตและปัจจุบันสูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ค่อยๆหลับตาช้าๆสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆจะสังเกตความรู้สึกกลางอกจะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบเบาบ้างแรงบ้างว่างบ้างรู้สึกไหว กระแสที่มือจะวุบ วุบวุบไปเรื่อยๆและจะสังเกตไอ้ตัววุบวุบที่สุดเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆหายไปหายไปเรื่อยๆเพราะจิตภายในเขาจะดิ่งญาณเริ่มเกิดทิ้งรูปกายสมดังหมายเห็นจิตลงภวังค์นี่ก็เรียกเป็นสภาวะธรรมแห่งการหลุดพ้นที่หลวงพ่อได้แต่งไว้3เดือนกับ7วัน และเมื่อจิตภายในเขาจะปล่อยวางให้เห็นว่าอ๋อกายนี้ไม่เที่ยงเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์ย่อมไม่ควรยึดมั่นว่าเป็นของเรา สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆภายในจะสงบไปเรื่อยๆน้อมกุศลจากจิตภายในแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอกแผ่ออกไปที่มือ คลื่นกระแสจะวุบ วุบ วุบไปเรื่อยๆแผ่ออกไปทั่วตัว ออกไปรอบเรือนห้อง ให้พวกเราทุกคนมีความสุข น้อมกุศลจากจิตภายในที่ได้ฝึกดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องใน วันมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของพวกเรา ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ73พรรษาในวันที่28กรกฎาคม ปีพุทธศักราช2568กุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยามทุกหมู่เหล่าข้าราชการทุกหมู่เหล่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์8ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล ภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆน้อมกุศลผลบุญนี้ แผ่ออกไปรอบเรน สีฟ้าธนิยะโดยมีดร.นิษฐารัชบุญ เป็นประธาน ออกไปทั่วจังหวัด ทั่วประเทศ ด้วยกุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยามทุกหมู่เหล่า ได้เจริญมหาสติปัฏฐาน 4 อริยมัคค์มีองค์ 8ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้วขอน้อมกุศลผลบุญนี้น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจบจนทุกวันนี้ ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลผลบุญนี้น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของพวกเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล ภายในจะสงบไปเรื่อยๆน้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วพลัน ภายในจะสงบสงบไป นิ่งก็นิ่งไป ไม่หมายมั่นกับความคิดก็ชื่อว่าไม่หมายมั่นกับความทุกข์ บุคคลใดไม่หมายมั่นกับความทุกข์ย่อมพ้นจากทุกข์ไปได้ น้อมกุศลจากจิตภายในนึกถึงพ่อ ให้พ่อมีความสุข ให้แม่มีความสุข ให้แม่มีความสุข ผู้มีพระคุณทั้งหลายให้มีความสุข ครอบครัวจะอยู่ก็ดีจากไปแล้วก็ดี ให้ได้รับในกุศลณการนี้ ให้มีความสุข เทพไทยเทวาทั้ง10ทิศท้าวพรหมอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งหลาย พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระพาย พระพิรุณ พระเพิง พระแม่โพสพยักษ์คนทันนาคครุฑ ขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลในการครั้งนี้ ที่พวกเราทั้งหลาย ได้เจริญมหาสติปัฏฐาน 4 อริยมัคค์มีองค์ 8 ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ จะมีสภาวะธรรมแห่งการหลุดพ้นที่หลวงพ่อได้แต่งไว้ 3 เดือนกับ 7 วัน คนที่ฝึกสติปัฏฐาน 4 ของนั้นดีใครไม่รู้ดูไม่เห็น การปล่อยวางขันธ์ห้านั้นลำเค็ญ ปล่อยไม่เป็นจิตตกฐานฌานตกลง ปฏิบัตินั้นต้องทิ้งสิ้นทุกสิ่ง เห็นของจริงเป็นสมมุติไม่มั่นหมาย จิตเริ่มดิ่งญาณเริ่มเกิดทิ้งรูปกาย สมดังหมายเห็นจิตลงภวังค์ แล้วจากนั้นเห็นจิต7ขณะ ขันธ์ห้าละออกจากจิตหรือไฉน กายก็ละจากขันธ์ห้าปิติใจ รู้ภายในเห็นจิตวิมุตติพลัน แล้วจากนั้นเห็นจิตหลุดจากจิต เพ่งพินิจว่าอะไรไฉนนั่น เหมือนพระจันทร์ทอแสงผ่องอำพัน จิตดวงนั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นเอ่ย เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ ปัญญาภายในจึงเกิดขึ้น อริยมัคค์มีองค์ 8 จึงตามมาเพื่อนำมาบูรณาการใช้ได้กับชีวิตประจำวัน โดยมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้น ความคิดก็คิดถูก คำพูดก็พูดจาไพเราะสละสลวยควรแก่การงาน การกระทำจึงเป็นการกระทำที่ถูกต้อง อาชีพจะเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ ความเพียรจะเป็นความเพียรในอาชีพนั้น สตินี้จะกลายเป็นมหาสติปัฏฐานทันที เพราะมีปัญญากำกับ สมาธิจะเป็นสมาธิขั้นที่ 4 คือเห็นการเกิดดับ เห็นจิตเกิดดับ เป็นไปเพื่อละอาสวะกิเลส เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ กายนี้จะสะบัดไปสะบัดมาคล้ายๆงกง่วงไปมาคล้ายๆหลับไม่ต้องไปสนใจเขาปล่อยให้เป็นอิสระไม่ต้องกลับมารู้สึกเพราะที่เรารู้สึกเป็นปรมัตถ์ภายในเป็นภายในเพื่อละอาสวะกิเลสนั่นเองก็เห็นว่าอ๋อกายนี้ไม่เที่ยงเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์ย่อมไม่ควรยึดมั่นว่าเป็นของเรามีการแปรปรวนเป็นธรรมดามีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดามีการเกิดขึ้นและก็ดับไปเป็นธรรมดา มีพราหมณ์คนหนึ่งมาถามพระพุทธองค์ว่าพระองค์ถ้าพระองค์ปรินิพพานไปแล้วทำอย่างไรพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะเสื่อม และทำอย่างไรพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าดูกรพราหมณ์ในเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาได้เจริญให้มากได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แหละพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว และทำอย่างไรถึงจะเสื่อมล่ะก็ในเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่ได้เจริญให้มากไม่ได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แหละพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะเสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วฉะนั้นไม่ประมาทในทุกที่ในทุกสถานในการทุกเมื่อบุคคลใดตามรักษาจิตบุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ เมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆนี่แหละชื่อว่าพบที่พึ่งภายในตนเอง น้อมกุศลจากจิตภายใน เนื่องในวันมหามงคล 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของพวกเรา ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 73 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 กุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยาม ประชาชนทุกหมู่เหล่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์ 8ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้วขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล ภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆ เจริญธรรมถวายพระพร